เอาออกละ เอาไม้มาเอาไม้มา
เอาไม้มาไม้มา
ไม้มางะนี่
มาไหนแหละ
มาไหมนี่
เล็กนั่นแหละ
เออ
ไม่วะเล็กไม่
ปันมีตะเล็บคนนี้นี่
โอ้ยกว่ามันมี
พูดพูด
มันงับเขาระวังมือ
สอดทั้งเงาเนี่ยทั้งเงาทั้งมือพี่ สอดทั้งเงาจะไปสอดแค่ยิ่งมันก็สอดบ่ได้แล้วมันโคบไว้
เลือดปากมันออก
เอาให้มัน
กัดดี มันบ่ยอม ไหมครับ
เอาพี่
มันกัดเต็กครับ
หาเล็กมาเหงาเลยเนาะ มันอ้าปากได้หน่อยเนี่ยเล็กนะ ฮิตก็มาได้ไหมใครฮิตนั่นนี่
อาก่อนลูกอาก่อนลูก
มันบ่มีสลิงเนาะครับ
เห็นบ่
อาก่อนครับอาก่อนเลย
อ้าปากสิลูก
อาก่อนเลย
จะได้รักษาให้ดีนี่
อาก่อนครับอาปากก่อนลูก ให้กินไข่ ล้างพิษ
เออ
อย่าล้างพิษล้างพิษ
คือยาเขาเลย อันนี้
เอานี่ไหม ดีกว่าดอกไม่ที่เหี้ย
ใช่ใช่ใครนะ
ใส่ลงนี่บ่
เออใส่ลงหั่นเคาะลงมาเลย เคาะลงมาด้านเครื่องไข่ดำไข่แดง
ปิดกระบเนียน
แล้วก่อนแล้วก่อน เออ
กินยาก่อนลูก
เคาะลง เขย่าวันนี้เขย่าขวดนะให้มันแตกไข่แดงนั่นนะ เออ
จากอ่านใช่หน่อยบ่
ปิดผ่าเจือก้อน นี่ครับจะตีมันยาวก็เอาตรงนี้ นี่ใส่เทือละน้อย
ถุงมือกับเบิดเลย
โอ้ไปเคาะมันหันมันโล่ลงมาแล้วมันก็เมิดแหละ <laughs> ตอนนี้นะ
เออ
อ่า
อร่อยไหมครับ
มันต้องแบบนี้
อร่อยไหมครับ
มัน
กินเลยฮะ
กินได้แต่คนนี้คาคอเนาะ
ใส่อีกแค่อีกแค่อีก แค่ใส่ เออ
ได้
ดีดีดีลูกดี กินยากินยา
อาปากอาปาก
กินขาดเลยอัพอัพ
ดูดกินลูก ดูดกินมันที่ดูดกินดอก เอาแช่ไว้ในนั้นแหละมันที่ดูดกินดอก
กินกิน
กลืนลงไปลูกกลืนลงไป
หัวหน้ามีอันนั้นอยู่ป่ะครับ น้ำเข้ามา
ดูไปทำ
เฮ้ยหิมแม่ป่าน
มาตัดกับไข่เฮ้
นี่เขามาตัดกันนี่
นี่อยู่หลังบ้านครับ
ตัดกับไข่แล้วเมดได้ไข่น่ะน้ำเข้ามามันแห้งแท้
ว่า
แห้งได้
จะเอาตะไคร้เบิ้งแหละ
ไข่เมดสภาพเลยเด้
กินแต่อันนี้แล้วสักก่อนเนี่ยอ่ะกินกลืนลงไปลูกกลืนลงไป
เกินครับ
แค่นี้มันได้กินไข่ครับน้ำเป๊ปซี่นะมีน้ำเป๊ปซี่เนี่ย
กลืนไหมครับกลืนไหม
กลืนกลืน
เอาตัวหู
เกินก่อนลูกเกินก่อนเกินก่อนค้างแข็ง
กลืนลงไป
เอากินกินกินมากิน
เออมันกินได้นะเออมันกิน
เดี๋ยวมันกลืนเลยนั่นน่ะ
เขย่าเขย่าเนี่ยให้มันถือเข้าจากไข่ขาวเลยไหมขวดนะ
เข้าอยู่เข้าอยู่ กินอยู่ กลืนลงไปลูกกลืนลงไป
เก่ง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 อ่ะ
หางมันก็แตกเข้าหาหางออก
เอาอีกลูก
กลืนลงไปลูกกลืนลงไป
มันอยากรับ
อยากรับแล้วถือยาผมถือยาเลยอยากรับแล้วแหละม้อยเข้าม้อยเข้าเลย
อาปากอาปาก อาปากกลืนไป
เกินลูกเกิน
กลืนลงไปกลืนลงไป
กินแล้ว
เออเก่ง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 
เก่งมากเลย
อืม
กันแหละครับพ่อเอิ้นลงมากินลงมากินกล้วยแต่ข้าวนั้นบุลงมาแหละนะ ไม่เชื่อกันนี่ มันมียันในตาด้วยนั่นน่ะ ในคิ้วมันนะฮะ
เอาอีกเอาอีก
มันออกจากกกบ่คนเรานะ
ยากมันมาแล้วใส่ละ กินลงไป
หรือว่าลิงกระจังบ่
ไว้หมดเลยแม่น
ยิงหางยาวนี่มันสิแม่นบ่
อืม
อยู่มีรหัสอีกเด้อฮะเห็นบ่หาทางหน้ามันนั่นน่ะ อันนี้นี่นะขานี่ขาหน้านี่มาพี่อันนี้เห็นบ่นั่น
นี่ใส่
โอ้ยอุทยานเด้อ
เออ